สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับเก๋เหมือนเดิมนะคะ ที่ประเทศเวียดนามค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ด้านหน้าของจัตุรัสบาดิ่งนะคะนะคะลานหญ้าตรงนี้บริเวณนี้เราเรียกว่าจัตุรัสบาดิ่งนะ ส่วนอาคารที่เป็นหินอ่อนตรงนู้นนะคะ บริเวณนั้นคือที่สุสานโฮจิมินห์ค่ะ ด้านในก็จะบรรจุศพของลุงโฮไว้นะคะ ที่ทำการอาบน้ำยาแล้วนะคะ ศพของท่านเนี่ยจะเหมือนคนนอนอยู่ปกติเลยค่ะ รูปลักษณะผิวพรรณก็ยังสีผิวเป็นเหมือนสีผิวมนุษย์ปกติเลยนะคะ ซึ่งลุงโฮหรือว่าประธานาธิบดีโฮจิมินห์ของเวียดนามเนี่ยค่ะ ในประเทศเวียดนามนะจะไม่มีใครเรียกท่านว่าเป็นประธานาธิบดีเลยนะนะคะ ทุกคนจะรู้จักท่านในนามของบาร์คโฮค่ะ บาร์คแปลว่าลุงนะคะ โฮก็คือนามสกุลของท่านนะคะ บาร์คโฮค่ะ เป็นนักรบผู้กู้ชาติให้กับเวียดนาม ผู้ที่เสียสละตัวเองเพื่อประเทศนะคะ ที่จะทำให้ประเทศเวียดนามเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่แบ่งแยกออกเป็นเวียดนามเหนือหรือว่าเวียดนามใต้นะคะ เป็นคนหนึ่งที่คนเวียดนามเนี่ยเคารพนับถือมากๆนะเหมือนแบบว่าคนไทยคนไทยเรารักในหลวงรัชกาลที่เก้ายังไง คนเวียดนามก็รักลุงโฮแบบนั้น ในบ้านของทุกบ้านก็จะมีรูปของลุงโฮตั้งอยู่นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะแถวยาวๆแบบนี้ค่ะนะคะ เด็กๆน้องๆเด็กๆที่เขามาทัศนศึกษากันนะคะ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ ที่จะมาเที่ยวชมบริเวณนี้นะคะ คนเวียดนามเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาก็จะต้องมาเคารพศพลุงโฮที่สุสานโฮจิมินห์แห่งนี้ให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงว่าเด็กๆที่เกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยทุกคนจะรู้จักลุงโฮอยู่แล้วค่ะนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่เพลงกล่อมเด็กเอ่ยนะคะ เพลงกล่อมเด็กปกติบ้านเราจะอะไรนะเจ้านกกาเหว่าเอ่ยถูกต้องไหมนะคะแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยก็จะเอาเพลงของโฮจิมินห์เนี่ยค่ะนะคะมาใช้ในการกล่อมเด็กเลย เวียดนามโฮจิมินห์เวียดนามโฮจิมินห์หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินกันนะคะ เพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่แบบว่าสามารถร้องได้ทั่วไปเลย ปลูกฝังให้เด็กๆ ตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ พอจำความได้ปุ๊บทุกคนจะรู้จักลุงโฮเลยนะคะ ที่เราเห็นแถวยาวๆแบบนี้ค่ะสำหรับสุสานโฮจิมินห์ตรงนี้นะคะ จะปิดวันจันทร์กับวันศุกร์เปิดให้บริการแค่ช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ช่วงบ่ายก็จะไม่สามารถเข้าชมด้านในได้ แต่ว่าทุกคนสามารถเดินเที่ยวด้านรอบๆได้นะคะ นอกจากสุสานโฮจิมินห์ด้านหน้านี้แล้วนะคะ ถัดไปข้างหลังจะเป็นบ้านพักลุงโฮนะคะ ที่ท่านอาศัยอยู่ตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นเองเป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะนะคะ สไตล์ไทยๆเลยค่ะนะคะ เหมือนที่จังหวัดนครพนมของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีวัดเจดีย์เสาเดียวค่ะ จะอยู่ทางโซนด้านหลังนะคะ รวมถึงพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ด้วยที่จะรวบรวมหลายๆอย่างทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ภาพถ่ายในสมัยช่วงสงครามค่ะ ยังไงมาเวียดนามมาฮานอยนะคะ อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินที่สุสานโฮจิมินห์แห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ